ขอบคุณเจ๊สีเรนที่มาช่วยพากย์ด้วยนะครับ น้ำหนักเกิน ชอบเด็กตัวเล็ก ต้นขาอึบซีซีทั้งหมดนี้เพื่อสร้างขยะสังคมที่สมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์กลับใส่บางอย่างที่ไม่ควรจะใส่ลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
เกมบัวคาย
ณวันที่แสนธรรมดาในเมืองทาวส์วิลเราสาวๆกำลังทำอะไรกันอยู่นะ ก็ดูเฮียอะไรเนี่ย ฮัลโหล
สาวๆมาช่วยฉันด้วยฉันกำลังจะโดนตุยตูดไอ้เหี้ยอ้วนที่ไหนไม่รู้น้ำหนักเกินมันจะมาฆ่ากู ช่วยกูด้วย
หืม เฮ้ยสาวๆ ตอนนี้ประธานาธิบดีตกอยู่ในอันตรายจำไม่ได้แล้วแหละว่าเข้าก่อนแล้วก็ไม่ช่วยแต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทันน่ะ Skibidi dop dop dop
เงียบปากอีดอก
อย่ามัวเถียงกันแล้วไปกันเถอะ หนึ่งหนึ่งไฟไฟกูบ้าสัตว์
พวกมึงชอบโอตาตัวปลอมกันบอกว่า
เฮ้ยส่งนี้พูดไม่รู้เรื่อง
มวยมันไม่อยากยกในเซ็ต
ไอ้น้ำหนักเกินนี่แม่งปากจัดชิบหายเลยจริงที่สุด
คุย
จอยกระดูมหนีไปแล้ว โอ้พระเจ้าดูไม่รู้เลยว่ามันหนี กูบอกให้เงียบ ถ้าเราเป็นเด็กโลบอกไม่ได้เราต้องไปจับมัน ไอ้น้ำหนักเกินมันไปไหนแล้ว ฉันว่าเขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันรู้ว่าเขาเป็นคนดี เขาเล่นบูอาคายฟ์นะเกมโปรดฉันเลยเงียบปากไอ้สัตว์นั่นไง
อืม
ฉันจะไม่ปล่อยให้แกไปทำตัวน้ำหนักเกินแบบนี้กับใครทั้งนั้นแหละ
กูเบื่อชิบหายแล้วมึงโอตาตัวปลอมเฮียนี่เอากูมาพากแค่นี้เนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย เดี๋ยวนะ เราฆ่าน้ำหนักเกินนั้นไปแล้ว แต่ทำไมประธานาธิบดีถึงไม่ฟื้นขึ้นมาล่ะ ใครสน
ยังมีหลายยกเลยใครเขาตัดสินมวยกันที่ยกแรกกัน
คุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยน้ำหนักเกิน